ก่อน ที่พวกเรานั้น จะทำบุญ ขอให้พวกเรานั้น จงลองศึกษา ว่าบุญคืออะไร ถ้าเราเข้าใจว่า บุญคืออะไร เราก็จะทำบุญ เพราะว่าบุญนั้น คือความดี ใครก็แล้วแต่ ที่สร้างความดี ให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา บุคคลนั้นย่อมมีแต่ความสุข มันตรงกันข้าม กับคนที่ ชอบสร้างบาปกรรมชั่วช้ารามก บุคคลเหล่านั้น อยู่อย่างไรก็ไม่เป็นสุข นอนอย่างไรก็ไม่เป็นสุข เพราะต้องหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ว่าตำรวจจะมาจับไหม หรือคนจะมาฆ่าไหม เพราะฉะนั้นแล้ว บุญก็คือความสุข ถ้าพวกเราพยายาม สร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเรา เราก็จะได้รู้ว่า บุญนั้นทำให้เรามีความสุข แต่บางคนนั้น ไม่เข้าใจ คำว่าบุญคืออะไร บางครั้งบางคราว ไปถวายสังฆทาน ครั้งเดียวในวันเกิด แล้วก็ไม่ได้ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาเลย พอเกิดเหตุเรื่องอะไรไม่ดี เข้ามาถึงตัวเอง ก็มักจะโทษว่า ไม่เห็นบุญนั้น ช่วยตรงไหนเลย คนเหล่านี้ ไม่เข้าใจ ว่าบุญคืออะไร บุญนี่แหละเป็นตัวช่วย ให้พวกเราทุกคน พ้นจากความทุกข์ แต่คนเรา ไม่ได้มองเลยว่า บุญนั้น เป็นตัวช่วย ให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ ไม่มีอะไร ที่จะนำพาชีวิตเรา ให้พ้นจากความทุกข์ นอกจาก การที่เราได้ประพฤติ เราได้ปฏิบัติ ขัดเกลากิเลส น้อยใหญ่ทั้งหลาย ที่มันแฝงอยู่ในใจของเรา ให้หมดสิ้นไป เราทุกคนนั้น สามารถ ที่จะทำ ขัดเกลากิเลส ที่อยู่ภายในใจ ของตัวเราเองได้ อยู่ที่ว่า พวกเราทุกคนนั้น จะพยายามขัดเกลากิเลส ซึ่งเป็นความโง่ที่เรียกว่าอวิชชา ออกไปจากจิตจากใจ ตัวเราเองหรือเปล่า แต่ถ้าเรารู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าเรามีโลภ มีโกรธ มีหลง แต่เรานั้น ไม่เคยที่จะขัดเกลากิเลส ให้ความโลภ ความโกรธ ความหลงนั้น ออกจากจิตใจของเราเลย ถ้าเราอม เอา ความโลภความโกรธความหลง ไว้ภายในจิตใจของเรา จิตใจของเรานั้น ก็ย่อมจะพบ แต่ความทุกข์ตลอดเวลา